สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูน้องเขาใส่ซองคอนะครับ ครับในการจะเอาซองเข้าใส่สีซองนะครับ ครับอันนี้ตัวกุ้นนะครับกุ้นคอ กุ้นคอนะมือเร็วมาก มัดนี้ ครึ่งชั่วโมงเสร็จไหมเนี่ย
ไม่ถึงค่ะ
อ๋อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงปาดไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมัดนี้ ฝีมือจริงๆ เอาเร็วมากมือ มัดหนึ่งกี่ตัว
มันนี้น่าจะหกสิบแปดตัว
หกสิบแปดตัว
ใช่
สิบนาทีห้านาทีก็เสร็จแล้วนะ
ใช่
ครับคุณคอนะครับ อ่าดูอีกรอบนึงนะครับ